สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวสิพาไปยามหนูครับ วันนี้ผมมาใส่แห้วหนูครับผม เป็นกับเหล็กครับ ไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฝนตกตอนตี 3 ครับผม ว่าหนูสิออกบ่เนาะครับ ใส่อยู่ริมสาครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ครับ อากาศเย็นๆ ครับมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ใส่กับประมาณ 10 กว่าหลังครับผม กับเหล็กครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักตัวครับ ครับ ริมสาจักหน่อยครับ อยู่ริมสาเลยครับ หลังแรกผมใส่ไปใส่แล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกหายครับผม ครับ หายครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้นี่ครับ บ่เห็นครับ มน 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 นี่ มน มน นี่ หนูครับ นี่ให้หมาผมหาครับ กับบ่เห็นครับผม ใส่ไว้อยู่ มน มน ครับ มน มน เบิ่งครับ หมาผมสิหาเห็นบ่ครับ นี่เห็นแล้วครับผม <coughs> นี่ครับ นี่ครับผม เห็นมาตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นหนูท้องขาวครับ นี่ครับ บ่แม่นหนูพุกครับ เก็บกันครับ ต่อไปครับผม หน้าแล้งนี่หนูสิลงสาแล้วครับ อยู่ป่ามันก็สิลงมาหากินอยู่สาครับ เพราะว่ามีอาหารหลายครับ มีแหล่งน้ำครับ เบิ่งหลังนี้ครับเป็นจั่งใด เอา ถืกอีกครับ หลังนี้ก็เป็นหนูขาวอีกครับ โอ้ ตัวน้อยครับ นี่ครับ เป็นหนูขาวน้อยครับผม เก็บครับ ตัวน้อยครับ ไป หลังต่อไปครับ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ เบิ่งหลังนี้ครับ เอา หายไปไสน้อบัดนี้ ครับ บ่เห็นครับผม เดี๋ยวเอาหาก่อนครับ ไปทางไหนครับบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตหานะครับผม เห็นแล้วครับ <coughs> บ่อยู่ครับ ผมหาเห็นแล้วครับ บ่อยู่ครับผม อาจจะเป็นหนูใหญ่ครับ หลังนี้ ตีบ่อยู่ครับ ดึงเข้าป่าหญ้าครับ ผมหาบ่เห็นครับ ตีบ่อยู่ครับ หลังนี้ครับ พลาดครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้ เป็นจั่งใดหลัง หลังนี้กินครับผม บ่ลั่นครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องครับ เห็นบ่ บ่ลั่นนะครับ หลัง หลังนี้บ่ลั่นครับ เก็บครับ หลังเมื่อกี้นี่มันดึงเข้าไปครับ ป่าครับ หลุดครับ หนูใหญ่ครับ เป็นรุ่นหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้ครับ จะเน้นหัวหลัง อยู่บ่ละหลัง หลังนี้ก็บ่อยู่ครับผม นี่ครับเลือดครับ รอยเลือด มน มน มันนี่มน ครับ รอยเลือดครับผม สิให้หมาผมมาหาเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่ามันตายบ่ครับ นี่มน มน เอาไปเลย เอาไปมน เอาไปเลย <coughs> ให้หมาผมหาก่อนครับ ว่ามันเจ็บบ่ครับจั่งใด หมาผมเห็นแล้วมั้งครับ แกว่งหางแล้วครับ <coughs> รอยเลือดครับผม เต็มเลยครับ รอยเลือดครับ <coughs> ตีบ่อยู่ครับผม อาจจะเป็นหนูใหญ่ครับ หนูพุกใหญ่ เอาเลย เอาเลย อยู่บ่ล่ะ ได้แล้วครับผม มันนี่ เดี๋ยวมัน ฮะ เฮ้ย มัน เดี๋ยวนะ เอาเลย กัดเลย ให้มัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับผม หมาผมกัดอยู่ครับ หนูของขาวครับ คิดว่าเป็นหนูพุก บ่แม่นครับ เดี๋ยวมันมานี่ ขอก่อน ขอลบ ตายแล้วล่ะ เก็บก่อนครับ โอ้ย มันนี่ ให้มันที่บน ไปหาพาหมามาหามึงนี่ก่อนครับ ที่ผม หลามึงนึงหามันลันบ่อยู่ครับ นิมนต์นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์นี่ เอาครับ ไป หมาผมหายก่อนครับ หลังนี่อยู่บ่ มันอาจจะบาดเจ็บครับ หลังนี่ก็ลั่นครับ มันแต่เลือดครับติดอยู่ครับ หมาผมหาอยู่ครับ เอาเลยมน นี่ครับกำลังหาครับ เอาเลยมน ไปมนไปมน หัวที่อยู่สงสัยบ่อยู่ครับ ไปมน สงสัยบ่อยู่ครับ เข้าหูแล้วมั้งครับ เบื้องหลังต่อไปครับผม ลุยน้ำครับ ลุยน้ำใส่ครับ เบื้องหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี่ครับเป็นจังได มันเอาข้ามมา ถือหลังนี่ก็ถือครับ เป็นหุงข้าวครับ เอาเสร็จละ ว้าย นี่พี่น้องครับหนูขาวอีกครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ นี่เป็นหนูขาวครับมัน มันตัวนี้มันกัด ครับ ตายครับตัวนี้ เก็บครับ หลังต่อไปครับผม นี่ครับหอยมันครับ หอยออกหอยเข่าครับ หอยมันเป็นตัวน้อยๆนะครับนี่ทางครับผม ทางเที่ยวทางแปลนมันครับ แต่ว่าตัวมาถือมันขึ้นจังน้อยครับ เบื้องหลังนี่ครับ หลังนี้เป็นยังไง ผมใส่เพื่อทาง เอาหากลับบ่เห็นครับผม เอาเห็นแล้วครับ โอ้ถือว่าเนาะ บ่อยู่ครับผม พลาดครับผม นี่ครับ บ่อยู่ครับ เดี๋ยว กับเล็กนี่บ่ค่อยอยู่ครับ จะพลาดหลายครับกับนี่ หลังต่อไปครับผม หลังนี้ หลังกระบอกครับบ่ถือครับผม กินอยู่บ่ลันครับ หลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้กระบอกหือครับ หลังต่อไปครับผม หลังนี้ถือครับผม หนูขาวอีกครับ ขาวน้อยครับผม นี่ครับ ขาว ตัวขาวตัวน้อยครับ โอ้ยหลังนี้ มันหนาวมันใส่ไหมครับ หมลันเด้ยำให้ลัน ครับ มันลันใส่มือคนนี่ลันดีดีครับ เวลาเอาห่างนี่ลันดีดีครับ ถึกมือเจ็บ มันลันใส่หนูก็บ่ค่อยอยู่ครับ หลังนี้ก็เก็บครับผม อันนี้ก็บ่ลั่นเนี่ย เป็น ลั่นกันครับ ขออนุญาตเก็บครับผม มันหลังต่อไปครับผม หลังนี้มันเป็นยังไงครับ หลังนี้ก็บ่ลั่นครับผม ขออนุญาตเอาก่อนครับ ไปครับ รุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้ครับ หลังนี้กลับเหี่ยวเห็นนะครับ กลับหายครับผม นิมนต์ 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 เข้าไปตรงนู้น ถึงหนูแล้วครับ หลังบ่เห็นกลับครับ นี่หา ให้ปล่อยให้หมาผมหามันครับ ว่ามันอยู่หม่องใด หัวมันลากไปเลยครับ เอามันเข้าไป เห็นมัน นะครับ หมาผมดมอยู่ครับ ผมใส่ไว้นี่ครับ <coughs> ใส่ไว้นี่ครับ เป็นกับเหล็กครับ แต่กับบ่เห็นครับ กับหาย สงสัยหนูลากไปครับผม นิมนต์ นิมนต์ เข้ามา นิมนต์ มนต์ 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 นี่ เข้าไป หนูนี่ เข้าไป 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 เข้าไปเลย มนต์ นิมนต์นี่ เข้าไปเลย ปล่อยให้หมาผมหากันครับ ขออนุญาตครับผม เห็นแล้วครับผม บ่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงมานี่ครับ บ่อยู่ครับ ดูดครับ หลังนี้ครับ เป็นหนูใหญ่ครับ ไปครับเบิ่งหลังต่อไปครับผม นะครับหาตั้งดนครับ หาไปหามาบ่อยู่ครับ ไปครับ ไปรุ่นหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายว่า สิได้บ่ครับผม อันนี้เป็นเข้าเดือนมีนาแล้วครับผม อีกประมาณ เดือนหนึงก็เป็นสงกรานต์ครับ สงกรานต์บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดบ่ครับปีนี้ เบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้มื้อนี้มาแต่หนูขาวครับผม บ่ถือครับหลังนี้ ครับบ่ถือครับผม เก็บครับ ครับ หลังสุดท้ายบ่ถือครับผม เก็บ ครับผมก็เบิดแค่นี้ครับ นะครับไปสรุปผลงานกันครับ ว่าสิได้จักตัวครับ สรุปเบิ่งว่าสิได้จักตัวมัน แต่หนูใหญ่บ่ได้ครับ หนูใหญ่หลุดครับ เดี๋ยวน่าจะเอา บ่วงเหยียบมาใส่ครับ หาของ ใส่บ่วงเหยียบครับ อันนี้เป็นปูซาครับผม อันนี้มาก็มา เป็นหมู่ครับมื้อนี้ มาผมครับ นี่ครับเป็นโรงเห็ดนะครับตัวหน้าครับ ครับดำๆนะครับ ฝาสแลนเป็นโรงเห็ดครับ สรุปผลงานกัน ฝนตกสิเอาเบ็ดปลาไหลมาใส่ลองเบิ่งครับ มันแลงครับ เอี่ยนครับ ภาษาลาวคือว่าเอี่ยนครับ ภาษาไทยเอิ้นว่าปลาไหล ภาษาลาวอีสานเอิ้นว่าเอี่ยนครับ นะครับ สรุปผลงานกันครับ มากันครับ ได้จักตัวครับ เอี่ยนหนูขาวครับผม นี่ครับ หนูน้อยครับ ครับ เล็กครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้าตัวครับ ครับ ตัวหนึ่งครับ มันตาย มึงมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เช้านี้ก็ได้มาหกตัวครับผม แต่เป็นหนูขาวเบิดครับ นี่ครับผม เหยื่อผมใส่กับเหยื่อข้าวเปลือกหำอ่อนครับ ผสมกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าผมสิมีหยังต่อไปครับ คอยติดตามด้วยครับ คลิปหน้าผมสิว่าสิหาหยัง ผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ แต่คลิปนี้บ่าวอีสานขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ